รับซื้อเหรียญประเทศฮอลแลนด์รุ่นนี้สูงสุดเหรียญละ ห้าร้อย บาท จะเป็นแบบไหนเรามาชมใน อี พี นี้พร้อมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ อี พี นี้เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญ เนเธอร์แลนด์หรือว่าเหรียญฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ เหรียญฮอลแลนด์ บางคนก็ไทยภาษาไทยแล้วก็จะเรียกว่าฮอลแลนด์นะครับ ฮอลแลนด์เนี่ย รุ่นนี้เขาไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ วิธีดูแท้ปลอมเหรียญนี้ดูไม่ยากครับ แค่ดูขอบนะฮะ ขอบจะไม่มีร่องเฟืองนะครับ อันนี้ดูง่ายมาก ปกติ เหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยจะเป็นร่องเฟืองอย่างเช่นพวกเทรดดอลลาร์ อย่างนี้ อ่านี่ จะมีร่องเฟืองแบบนี้นะฮะ หรือว่าเป็นรุ่นรุ่นอินโดไชน่าก็จะเป็น ร่องเฟืองอย่างนี้นะฮะ แต่ว่า ของฮอลแลนด์เนี่ย จะไม่มีร่องเฟืองนะครับ จะเป็นรุ่นตอก เหรียญปลอมก็ หายาก เหรียญปลอมก็มีเยอะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเจอรุ่นปลอมเนี่ยก็จะเป็นร่องเฟืองอย่างนี้ แต่ว่าถ้าของแท้เนี่ยดูง่ายครับ ก็จะไม่ไม่มีร่องเฟืองจะเป็น ตอกตอกแบบนี้นะฮะ รุ่นนี้เขาเล่นยังไม่แพงครับ รับซื้ออยู่แค่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับรุ่นนี้ เหรียญฮอลแลนด์ราคาไม่ได้แพงครับ เนี่ยเขามีบอกด้านหลังครับ เนเธอร์แลนด์ ก็คือเนเธอร์แลนด์นะฮะ หรือบ้านเราเรียกสั้นๆว่าเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ รับซื้ออยู่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้เรามาลองดูน้ำหนักครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้มันเหรียญเล็กนะฮะ ปกติจะหนักอยู่ประมาณ ยี่สิบห้ากรัมนะครับรุ่นนี้ อ่า ยี่สิบห้ากรัม เพราะว่าอะไรครับ ทำไมถึง ยี่สิบห้า เหรียญนี้มันจะเล็กกว่า รุ่นพวกสเปน รุ่นพวก นี่นะฮะ มันจะเล็กกว่าครับน้ำหนักก็เลยไม่ได้หนักเท่าพวกนี้ถ้าพวกนี้ เนี่ยพวกสเปน พวกเทรดดอลลาร์อย่างนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับ นี่พวกนี้จะหนักเยอะฮะพวกยี่สิบเจ็ดกรัมทั้งนั้น แต่เนเธอร์แลนด์เนี่ยจะหนักแค่ ยี่สิบห้ากรัมเองครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ เอาไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนักยี่สิบเจ็ดกรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สามและหนึ่งเก้าศูนย์สี่เราดูตรงนี้นะฮะศูนย์สามกับศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ